ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และสวัสดีพี่น้องชาวเขืองในพิทยาคารทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราตัวแทนจาก 5/1 ของตัวแทนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จะมานำเสนอเกี่ยวกับภาษาอาเซียนค่ะ ประเทศไทย สวัสดีค่ะ ประเทศอินโดนีเซีย Selamat siang ประเทศพม่า มิงกะลาบา ประเทศเวียดนาม Xin chào ประเทศกัมพูชา សួស្តី ประเทศสิงคโปร์ 大家好 ประเทศมาเลเซีย Selamat datang ประเทศลาว สำบายดี ประเทศฟิลิปปินส์ Kumusta ประเทศบรูไน Selamat datang กลุ่มสาระสังคมขอขอบคุณค่ะ